สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่าง Channel บ้านสว่างวัวงาม วันนี้บ้านสว่างวัวงามมาอัปเดต สมาชิกนะครับในคอกระดาฟาร์มนะครับ ซึ่งมีแต่ลูกๆนะครับแม่เพิ่นเอาออกคอกไป กินหญ้านะครับ แต่ว่ากับลูกนี่เอาไว้ในบริเวณคอกนะครับนี่คอกระดาฟาร์มเอาไว้ในคอกในบริเวณนะครับ ให้กินหญ้านะครับหาหญ้าไม่ให้กินอยู่ในบริเวณเพราะว่าเอาไปข้างนอกไม่ได้พี่น้องนะครับเพราะเอาได้ผูกเพิ่นกสิแล่นไปทั่วละเพราะว่ามี6ตัวเอายาก เริ่มจาก น้องข้าวสวยนี่น้องข้าวสวยน้อง ลามูนะครับลูกสาว KF31 สีบอลแดงจัดปันไดสีออกนวลๆพี่น้องนะครับผม ถัดมาแม่น้องสายฝนสายฝนนี่เป็นเอื้อยใหญ่เลยพี่น้อง อายุก็5 เดือนแล้วนะครับ5 เดือนนี่ตัวนี้5 เดือนนะครับ น้องสายฝนเป็นพี่ใหญ่ ลูกสาว CY096 นะครับผมนี่ หนาๆย่นๆนะครับผมกินหญ้าเจ๊งนะครับผม ถัดมาก็ น้องต้นกล้า ตัวผู้พี่น้องนี่ตัวผู้ต้นกล้ารูปหล่อ ไอ้หนุ่มรูปหล่ออนาคตพอพันธุ์ลูกชาย CY096 คือกันครับหนาๆย่นๆคือกัน ลูกชาย CY096 อายุ4 เดือน บ่ทันเต็มไปไหนพี่น้องกินไปกินลูกไปกินอ้าวอย่ามาโชว์ความรอ <laughs> อย่างใส่กล่องบ่ย่านกล่องตะนอกพี่น้องนะ กำลังเต็มเนื้อหนังกำลังมา4 เดือน น้องต้นกล้าอ่ะ ถัดมาน้องข้าวปั้นตัวนี้สติงเล201น้องข้าวปั้น ตัวนี้จะมีปัญหากบมูพี่น้องบ่กินนมตะหน่อยนะครับผม ก็เลยได้กินนม ขวดแล้วพี่น้องนะครับ นมขวดเลี้ยงมาอายุกับประมาณ4 เดือน ต่อมาน้องข้าวหอมข้าวหอมนี่ลูกสาววินเชสเตอร์ ตองเก่าทับเก่าพี่น้องวินเชสเตอร์ตองเก่าทับเก่านี่ อายุ3 เดือนกว่าพี่น้อง3 เดือนกว่านี่ น้องข้าวหอม หุ่นดีพี่น้องโค้งสร้างใหญ่ หนังหนาสาใหญ่น้ำไตดีนะพี่น้องชับดีนี่น้องข้าวหอมสวยยืนเชิดดีดีครับผม น้องข้าวหอมสุดท้ายนะครับผมตัวที่6น้องข้าวเหนียว ลูกไส้ พุตัน ตันครับ ตันจื้อลือละ นะครับ4 เดือนคือกันประมาณไล่เลี่ยกันนะครับมั่วซุ่ม ของระดาฟาร์มจอกซูซีกันนี่น้อง ข้าวเหนียว ลูกชายฮุตตัน ตันฮุตตัน ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียวลูก เชื่องเชื่องครับข้าวเหนียวตันจื้อลือนะ เชื่องเชื่องนะครับจับได้บายได้นะครับตันนะครับผมตะนอก สวยนะครับผมงามไต่เบิ้งนะครับเครื่องปลายเครื่องดำ เป็นอนาคตพอพันธุ์ได้นะครับตันดีนะครับ ฮุตตัน นะครับผมอ่ะนี่คือสมาชิก ของระดาฟาร์ม6ตัวนะครับผม อัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมอีกทีนึงนะครับผม เอาแม่เพิ่นออกนอกหัว นะครับผมออกนอกคอกเอาไปลาม ห้องหาแม่ ก็เลี้ยงแบบกึ่งปล่อยกึ่งยืนคอกเลยพี่น้องเพราะว่าประมาณเที่ยงกว่าๆก็เอาเขามาให้ลูกกินนม นะครับนี่คือการเลี้ยงของระดาฟาร์มการเลี้ยงงัวนะครับผม ถ้ายืนคอกหลายก็ แม่เพิ่นสิบ่ได้ออกกำลังกายนะครับผม ช่วงนี้มีแต่แม่ให้นมนะครับลูก ก็จากสูบแน่นะครับแม่เพิ่นอยากโค้งแน่ นะครับบำรุงอยู่นะครับผม กระทองอยู่2แม่นะครับทองอยู่2แม่2ทองกับ KF31 แม่สาว ใส่ KF31 ไว้กับแม่อีกแม่หนึ่ง ใส่ เจ้าข้องโก้นะครับ HK 779นะครับ คองโก ตัวหนึ่งก็จะคลอดมิถุนายนนะครับผม นี่ครับคือ อัปเดต การเลี้ยงงัวของระดาฟาร์มให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมในวันว่างๆบ้านสว่างวัวงามบ่ได้ออกไปเลาะตลาดนะครับพี่น้องก็อยู่คอกกับของนะครับผมเลี้ยงงัว ครับครับมื้อนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะครับเนาะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างวัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญแหละพี่น้อง ร่ำรวยร่ำรวยขายงัวได้ราคาดีๆเนาะ <laughs> มีความสุขทุกคนครับเบิดหนี้เบิดสินน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้อัปเดตเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ